สิ่งใดที่มันชั่วมาแล้วก็ให้มันแล้วกันไป อย่ารื้อฟื้นคืนมันขึ้นมาเพราะความชั่วมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้ประณามท่านใดท่านหนึ่ง เพราะขึ้นชื่อว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ที่ไม่เคยทำความชั่วไม่มี เวลานี้เราเข้ามาอยู่ในเขตขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเขตของความดีเราก็ควรจะทรงความดีให้เต็มภาคภูมิ นี่อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่นักปฏิบัติที่จะทำได้ดีจริงๆเนี่ยเขาไม่ลืมคำนี้ ให้คำนี้มันก้องอยู่ในจิตทุกเวลา ในเมื่อมันก้องแล้วเขาก็จับจริยาอารมณ์ของจิตว่ามันชั่วตรงไหน จิตเรามีความรักในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสหรือเปล่า จิตเรามีความโลภหรือเปล่า จิตเรามีความโกรธความพยาบาทจองล้างจองผลาญบุคคลอื่นหรือเปล่า จิตเรามีความหลงในความประพฤติชั่วของในตัวของเราที่เข้าใจว่าเราประพฤติดีหรือเปล่า ทุกวันนี้เราคอยจับดูอารมณ์ของจิตตามพระบาลีที่กล่าวว่าอัตนาโจทยตานัง จึงแปลเป็นใจความว่าจงกล่าวโทษโจทย์ความผิดตนเองไว้เสมอ อันนี้เราคิดหรือเปล่าหรือคิดว่าเราดี ถ้าเราคิดว่าเราดีเมื่อไรเราก็เลวเมื่อนั้น ต่อแต่นี้ไปก็จะพูดถึงอานาปานุสติกรรมฐาน เวลานี้เรากำลังศึกษาอานาปานุสติกรรมฐาน และสิ่งที่ผมพูดมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาไม่เกี่ยวข้องกันหรือเปล่า บางท่านจะคิดว่ามันไม่เกี่ยวไม่ข้องกันเลยแต่ความจริงมันเกี่ยว มันเกี่ยวตรงไหนเกี่ยวตรงที่ว่าถ้าเราทรงอานาปานุสติกรรมฐานได้ กรรมฐานนี้มีนิมิตเครื่องหมายโดยเฉพาะลมหายใจเข้าออก และลมหายใจเข้าออกในส่วนมากคนเราเกิดมาแล้วไม่ได้สนใจกับลม เพราะว่าร่างกายมันทำงานของมันเป็นปกติ ถ้าหากว่าเราไปสนใจกับลม ถ้ารู้ลมเข้าลมออกอยู่เป็นปกติ อารมณ์แห่งความหลงในกามคุณห้ามันก็ไม่มี